สวัสดีค่ะ มื้อนี้เด้อลองทดลองไมค์ใหม่ทดลองไมค์ใหม่มื้อนี้มีอ่า อันนี้แหมเอ็นแก้วเอามาเอามา ยำยำเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ ต้มแห้งต้มต้ม เคิ่นอิหยังก็ต้ม ต้มแซ่บแห้ง ข้อยอยากกินแบบแห้ง <laughs> ใส่เข้าไปหลายๆ อยากกินเปรี้ยวๆ เผ็ดเผ็ดมาเด้อค่ะ สุผู้สุคนเบิ่งไมค์เบิ่งมันมันได้บ่วะเดี๋ยวก่อนขอขอเช็คไมค์ก่อนเด้อค่ะ แป๊บหนึ่ง มาค่ะแซ่บๆกินกับข้าวสวยแล้วก็มีผักดองนำผักดองเฮ็ดเองค่ะ ซิมเบิ่งคันบ่เค็มเราสิได้ใส่น้ำปลาเค็มบ่ ส้ม แซ่บ ปลาจักหน่อย พอ มาค่ะสุผู้สุคน ทุกหม้องทุกบ่อน กินข้าวกัน ได้บ่น้อเปิดไมค์ลองไมค์ใหม่เด้อค่ะ คันบ่ได้ก็เฮ็ดใหม่เด้อ อืม ส้มผักเราเฮ็ดเอง เพิ่งสิเฮ็ดว่าหั้น เฮ็ดแล้วกินได้เลย อืม อืม มาค่ะ ต้มเอ็นแก้ว ต้มแซ่บ แห้ง <laughs> มา แซ่บๆนะกัน ลองมึงเด้อ เอ็นแก้ว สิมีเสียงมาน้อยเนาะ อืม ส้มผัก อืม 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 ผักกรอบ อืม อืม ก็คือว่า เฮ็ดแห้ง อืม อืม ส้มผัก บ่ทันส้มแต่ว่าแซ่บ อืม อืม แซ่บ ต้มเอ็นแก้ว ขอบคุณด้วยค่ะ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ